โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ณ เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ สลับหมุนเวียนผ่านทางช่อง 3 5 7 โมเดิร์นไนน์และ NBT ร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน ถึง 4 ตุลาคมนี้
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง 16 นาฬิกาค่ะ ว่าที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ยืนยันจะไม่ลงคะแนนในการเลือกนายกรัฐมนตรี เพื่อรักษามารยาทในตำแหน่งประธานสนช.ค่ะ นายพรเพชรวิชิตชลชัยว่าที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติกล่าวภายหลังที่ประชุมมีมติเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติว่าการทำงานของสภานิติบัญญัติแห่งชาติจากนี้ไปจะทำตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดโดยหลักสำคัญคือการพิจารณากฎหมายตั้งกระทู้ถามให้คำแนะนำรัฐบาลและเลือกนายกรัฐมนตรีสำหรับกระแสที่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นนายพรเพชรยอมรับว่าส่วนตัวก็คิดเหมือนประชาชนทั่วไปแต่มารยาทจะไม่ลงคะแนนเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
นี่เป็นความหวังไม่ใช่แค่ของผมแต่ของคนไทยทั้งประเทศนะครับที่เขาเฝ้าดูอยู่ นะผมก็ขอปิดการประชุมเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ขอเชิญท่านสมาชิกไปรับประทานอาหารกลางวันที่ห้องรับรองนะครับขอขอบคุณด้วยความ เคารพอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ขณะที่เลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ยืนยันว่าโครงการสร้างถนนสาย 304 กบินทร์บุรีปักธงชัยไม่ส่งผลกระทบต่อผืนป่ามรดกโลกค่ะ นายเกษมสันต์จินวาโสเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติกล่าวถึงกรณีที่กลุ่ม NGO ออกมาต่อต้านการก่อสร้างโครงการขยายเชื่อมผืนป่ามรดกโลกถนนสาย 304 กบินทร์บุรีปักธงชัยว่าถนนสายนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งเนื่องจากบางจุดมีลักษณะเป็นคอขวดในช่วงกิโลเมตรที่ 42-57 และกิโลเมตรที่ 26-29 ซึ่งตัดผ่านผืนป่ามรดกโลก จึงต้องออกแบบอุโมงค์ให้รถลอดใต้อุโมงค์เพื่อให้สัตว์ป่าข้ามไปมาระหว่างป่าสองฝั่งได้ และขณะนี้รูปแบบการปรับปรุงถนนสายนี้ก็ผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการมรดกโลกแล้ว พร้อมทั้งให้ก่อสร้างตามแนวเดิมที่กรมทางหลวงก่อสร้างอยู่แล้ว โดยไม่รุกล้ำพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติ ทั้งนี้ยอมรับว่าระหว่างการก่อสร้างอาจส่งผลกระทบบ้าง แต่ฟื้นฟูได้เมื่อโครงการแล้วเสร็จค่ะ ไปต่อที่การแข่งขันเทนนิส ATP ทัวร์ที่แคนาดานะคะ ก็เกิดการพลิกล็อกเมื่อโนวัคยอโควิชมือหนึ่งของรายการกับสตานิสลาสวารินกานะคะตกรอบ 16 คนสุดท้ายค่ะ ศึกเทนนิสระดับมาสเตอร์โรเจอร์คัพที่เมืองโตรอนโตประเทศแคนาดาโรเจอร์เฟเดอเรอร์มือ 2 ของรายการจากสวิตเซอร์แลนด์ดวลแร็กเกตพบกับมารินซิลิกมือ 15 ของรายการจากโครเอเชีย ทั้งคู่เล่นกัน 3 เซตก่อนที่เฟเดอเรอร์เฉือนชนะไป 7-6 ไทเบรก 7-5 6-7 ไทเบรก 3-7 และ 6-4 เฟเดอเรอร์เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปพบกับดาวิดเฟเร่มือ 5 จากสเปน ที่ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมง หวดชนะอีวานโดดิกจากโครเอเชียมา 2-1 เซต 1-6 6-3 และ 6-3 อีกคู่มิลอส ราโอนิกนักหวดเจ้าถิ่นแคนาดามือ 6 ของรายการต้องเล่น 3 เซตเช่นกันใช้เวลา 1 ชั่วโมง 44 นาทีเฉือนชนะชูเลียนเบเนตูนักเทนนิสฝรั่งเศส 2-1 เซต 6-3 4-6 และ 6-4 เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปพบกับ เฟลิเซียโลโลเปสนักเทนนิส สเปนที่พิชิตโทมัสเบอร์ดิสมือ 4 ของรายการจากเช็กมา 2-1 เซต 6-3 6-4 และ 6-4 ส่วนประเภทหญิงรายการเดียวกันในรอบ 3 เซเรนาวิลเลียมมือหนึ่งของโลกจากสหรัฐยังไม่พลาดใช้เวลา 90 นาที ปราบลูเซีย ซาฟาโรมือ 15 ของรายการจากเช็กไป 2 เซตรวดค่ะ ด้านวีนัสวิลเลียมพี่สาวของเซเรนาก็แซงชนะ แองเจลิกเคอร์เบอร์มือ 6 ของรายการจากเยอรมนีนะคะ 2-1 เซตค่ะ ไปพบกับคาร่าซัวเรสปานาโรจากสเปนค่ะ หมดเวลาข่าวต้นชั่วโมงค่ะ กลับมาติดตามรับชมข่าวอีกครั้งในข่าวภาคค่ำเวลา 18 นาฬิกา สวัสดีค่ะ